สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube วีระพลการช่างออนไลน์นะครับ อยู่กับ Honda scoopy i ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ไฟเลี้ยวบังลม รถคันนี้เป็นรถลูกค้าครับ จะว่าลูกค้า จะว่าเพื่อน จะว่ารุ่นน้องก็ได้นะครับ ก็คบกันมานานหลายปีแล้ว นะครับ งานเล็กงานน้อยลูกค้าก็ ซ่อมเจ้าอื่นนะครับ งานใหญ่ผมเป็นคนทำ นะครับ ขอบคุณน้องที่ให้ความไว้วางใจนะครับ รุ่นนี้จะมีปัญหาเรื่องฝาครอบไฟหน้าแล้วก็ไฟหน้าชอบร่วง นี่เขาเรียกว่า scoopy ไฟเลี้ยวบังลม มันจะมี ไฟเลี้ยวติดอยู่กับบังลม นะครับ ส่วนสปาร์กก็เอามารีวิวสภาพใหม่ แล้วก็คลิกทำเครื่อง ฟีโน่นี้น่าจะเปลี่ยนไดสตาร์ท คันนี้ทำชุดข้าง คันนี้แปลงจากดัมเป็นดิส นะครับ คัน125ปาวาน มาจากสมุทรสาครนะครับ เป็นรถลูกค้าเก่า ลูกค้าเคยเอาปาวานมาให้ผมทำเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ผมเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆ ลูกค้าเอาอีกคันหนึ่งมาทำ ไปก่อนหน้านี้แล้ว ใครที่ติดตามผมน่าจะเคยได้ยินอยู่ว่ามาจากสมุทรสาคร ครับ คันนี้มาถึงแล้วมาจองคิวก่อนแล้วก็มา เอารถมาส่งนะครับ ก่อนไป นะครับ ช่างเอาไว้ก่อน 8,000 ถ้าไม่พอเดี๋ยวผมมาจ่ายอีกวันรับรถนะครับนี่ขอบคุณปามาก เดี๋ยวรื้อคันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะค่อยไปรื้อคัน บาวานต่อรอบไปนะครับ เดี๋ยวจะเอาเสื้อไปทำทีเดียวพร้อมกัน 2-3 ตัวเลย นะครับ เดี๋ยวเรามารื้อเครื่องกัน คันนี้ นี่ครับ มีน้ำมันรั่วออกตรงสายระบายตรงนี้ด้านข้างด้วยนะครับ แล้วก็ มีน้ำมันรั่วออกตรงสายนี้ แล้วก็สตาร์ทมือไม่ติดนะครับ แล้วก็ ลูกค้าหรือว่ารุ่นน้องในแกล้งบอกว่ามีควันขาวออกท่อ นี่ปลายท่อเปียก ปลายท่อเริ่มเปียก นะครับ ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจาก เครื่องยนต์เริ่มจะหลวมจัดแล้วครับ ถามว่าหลวมไหมมันก็ ถ้า ลูกค้าไม่ปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งหรือลูกสูบเป็นรอยเนี่ย มันก็หลวมจากการใช้งานเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วครับ รถรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องน้ำมันเครื่องหาย ขวานใหม่มาก็ยังหายอยู่ผมเจออยู่คันหนึ่ง หม้อกรองมันก็ไม่รั่วอะไรมันก็ไม่รั่วผมพยายามเช็คให้หมดแล้ว เดี๋ยวต้องไปคว้านรอบนี้ก็ ต้องคุยกับพี่ลูกพี่หมีก่อน มันสตาร์ทมือไม่ได้นะครับ เนี่ยเหมือนมันแบตไม่พอรถรุ่นนี้ชอบมีปัญหาเรื่องไดสตาร์ทด้วย สตาร์ทเท้าติดปกติ สตาร์ทเท้าติดปกติ เนี่ย เสียงนี้ผมสันนิษฐานว่า ถ้าลูกสูบไม่เป็นแผลก็หลวมจัดนะครับ เพราะว่าลูกค้าแจ้งว่าเดินเบาไม่นิ่งแล้วก็เร่งไม่ค่อยจะติดมือ ผมสันนิษฐานว่าหลวมจัด นะครับแล้วหัวขีดรอยเปลี่ยนมาแล้ว ปั๊มติ๊ก น่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับไปเดี๋ยวเรามาลงมือ ลื้อกันเลยนะครับมาลงมือเห็ดลงมือลือลงมือซ่อม ลงมือแก้ปัญหาให้ลูกค้ากันเลยครับ ไม่เร่งไม่รีบนะครับผมรับทำอยู่นะครับ แต่พี่ๆเพื่อนๆบางคนขอด่วนมาบางทีก็ ไม่กล้าที่จะรับนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องให้เกียรติคนที่เขามาก่อนด้วย คันนี้ กับปาวานที่มาจากสมุทรสาครเนี่ย มาไล่เลี่ยกัน แต่สมุทรสาครเนี่ยเขามีรถอีกคันหนึ่งเขาไม่รีบ แต่คันเนี้ยน้องสาวเขาต้องใช้ทำงานเซเว่นให้ยังไง
เติมลมไป
เจ้าเป็นยังไงว่าทำไม
วินมอไซค์ล้อเนี่ย ผ่านหัวพังหมดเลย
เราเฮ็ดตั้งไหนไปเนี่ย เจ้าคือสุดคักแค่ไปเนี่ย
นะ โอ้ก็นอนโรงพยาบาล 2-3 อาทิตย์นี่เนาะ
ข่อยเห็นเจ้าข่อยจนตกใจวะความแท้วะเบาหวานขึ้นบ่วะ
วินมอไซค์ล้อเขาอยู่
นึกว่าเบาหวานขึ้นนะ
รู้ปั่นหัวไป ปั่นหัวแตกหมดเลย เราตกลงกันอยู่
วิ่งมาให้ไหนล่ะ
ดูได้ ก็ดูเขาจะมันพูดแล้วเขารอให้วินรับผิดชอบอยู่
เงี้ยก่อน
เขาว่าเขายังไม่มีตังค์เนาะ
ใจก็มีตังค์
วินนั่นแหละ
ตำรวจบ้านเนี่ยเลย
บอกยังไงก็ต้องรับผิดชอบคนขับวินน่ะ
จอดที่ซื่อๆว่ะ
บอกผมขับไปเขาจะแซงเนาะ
แจ้งมาตำเจ้า
เขาจะแซงเรามาเกี่ยว กูนายตรงเขาวางท่อนะแม่ ซอย19นะ
โอ้ หายไปไหมหายไป นึกว่ามันเบาหวานความดันขึ้นที่จะดอกเมื่อไหร่ถามข้าวกัน
เขาที่เขาได้ให้ฟัง
ผมจะค่อยๆไล่ปลดสายออกนะครับ ทุกคนก็ดูอย่างห่างๆ นะครับ สงกรานต์ผ่านไป นะครับ ตังใครในกระเป๋าแห้งเหี่ยวบ้างนะครับ ช่วย คอมเมนต์มา หน่อยนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะเพราะว่า ไปแล้วผมก็กลัวที่จะเจอปัญหานี่แหละว่าตัง ขาดกระเป๋านะครับเพราะว่า อีกเดือน2 เดือนอีกเดือนนิดๆอีกไม่ถึงเดือนนะครับ ลูกๆก็จะเปิดเทอมกันแล้ว ครับก็เลยไม่กล้าที่จะกลับ นะครับเดี๋ยวค่อยไปหลังสงกรานต์ นะครับ ถ้าจะกลับก็ ต้องรอไปไถหน้าวานเข่าหนูนะครับถึงจะกลับ นะครับไปแล้วก็ตังในกระเป๋าก็ขาดมือนะครับ ไม่อยากไป ก็เอาค่าน้ำมันที่เราเติมไปเนี่ย โอนให้ พ่อกับแม่ ใช้ช่วงสงกรานต์เอา นะครับ ประมาณนี้แหละอ่ะถอดออกมาแล้วเนี่ย ครับ นี่เห็นทรายไหมทรายนั่นเนี่ย ทรายครับ ทรายนะนี่เห็นไหมจังหวะที่ผมขูดออก นะครับรถเป็นรถมือสอง ป้ายทะเบียนชัยภูมิ นะครับรถพวกนี้ไม่เหมาะสมกับการ ที่เราจะขี่อยู่ตาม ไม่เหมาะสมกับการใช้อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่เหมาะเลยผมบอกเลยว่าไม่เหมาะนะครับถ้าเราจะขับไปไล่ไปนาเนี่ยผมไม่แนะนำ นะครับให้ใช้เป็นรถโซ่จะดีกว่า รถออโต้มันแพ้ฝุ่นครับ เพราะว่า กองมันอยู่ล้อหลัง กองมันอยู่ต่ำเกินไป เวลาเราขี่ไปไล่ไปนาเนี่ยทรายมันจะตีขึ้นมาผ่านล้อ ล้อก็จะดูดเอาฝุ่นเอาอะไรมาเข้ากอง นะครับเอารถพวกนี้ไปใช้อยู่ต่างจังหวัดผมบอกเลยว่าอายุงานไม่เกิน 2 ถึง 3 ปี ยิ่งคุณพ่อคุณแม่ใช้เนี่ยยิ่ง จะต้องระวังเลย นะครับ เพราะว่า ผมเจอประจำ นะครับ รุ่นพี่ผมทำรถมือสองอยู่ผมรู้ดี นะครับเวลาเจอป้ายต่างจังหวัด ไปประมูลป้ายต่างจังหวัดมาเนี่ย ถอดออกมานี่มีแต่ฝุ่นทรายแดงครับกองอากาศ นี่ครับเราก็เริ่มเอาฝาครอบพวกนี้ออก นี่ครับ ฝาครอบเรือนเครื่องยนต์ นะครับไดนี่น่าจะต้องเปลี่ยนใหม่นะเพราะว่า สนิมก็เริ่มจะขึ้นแล้วพวกแม่หลงแม่เหล็กทำงานไม่เต็มร้อยอยู่แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถอด ไอ้นี่ครับ ถอดท่อไอเสีย เดี๋ยวผมจะเอาปากแหนออกให้ดูว่ามันบวมเยอะไหม ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่จองคิวไว้ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ นะครับบางคนก็ไม่ได้มาบางคนก็มา เราก็ไม่ว่ากันเราไม่สามารถไปบีบบังคับใครได้ ว่าคุณจองคิวแล้วคุณต้องมาซ่อมกับผมนะ ถ้าคุณไม่มาผมไม่คุยกับคุณนะ ไม่ได้ครับเป็นสิทธิ์ของเขาครับ หลายคนก็จองแล้วไม่ได้มา อาจจะติดปัญหาเรื่อง ระยะเวลาในการซ่อมนะครับ ซ่อมเครื่องเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะวันสองวันเสร็จ ก็ได้ วันสองวันแต่บางทีอาจจะติดปัญหาเรื่องอะไรไม่ครบ มันก็ต้องรอกันอีกเรื่องอะไรก็ว่ากันไป นะครับสอง ได้ ด่วนได้ครับ แต่บางทีถ้างานออกมาไม่ดี มันก็ต้องมาไล่แก้งานตามหลังอีก ผมก็เลยบางทีก็ ด่วนมากก็เลือกที่จะไม่รับดีกว่าครับ เพราะว่า มันไม่ใช่ตัวตนของเราครับ ตัวตนของเราเน้นช้าแต่ชัวร์ครับ ถอดท่อไอเสีย ตัวตนของเรามันช้าแต่ชัวร์ครับ น้อยมากที่จะให้ได้แก้งาน นี่ครับ ถ้าเราไม่อยากยกเครื่องออกเราก็หาไม้มาหมุนขาตั้งคู่ขึ้น แล้วก็ปลดโช้คหลังให้มันย้อยอย่างนี้ นะครับแต่ นะครับทำได้เป็นบางรุ่นนะ ถ้าคุณจะทำในลักษณะนี้คุณต้องปลดสายไฟออกก่อน นะครับไม่ให้สายไฟลูกค้าตึงจนเกินไปนะครับ ถ้าสายไฟลูกค้าตึงจนเกินไปก็อาจจะขาด สร้างความเสียหายให้ได้ ครับ ติดอะไร ติดอะไรติดอะไรติดปลั๊กเซนเซอร์ ไอเสียครับเขาเรียกว่า O2 sensor
โล
ครับ มาเลยยัง มาเลยยัง ลูกค้ามารับรถกับพระรามสองสองคันครับเมื่อกี้เนี่ย ลำพังงานหน้าร้านมันไม่พอกินหรอกครับ เราต้องหาทางเลือกให้ตัวเองครับ ร้านซ่อม ก็เยอะเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันก็เยอะนะครับ เราจำเป็นต้องหาทางออกให้ตัวเองลำพัง งานหน้าร้านไม่พอกินแน่นอนครับ ต้องหาเทคนิคพลิกแพลงเอาครับต่างคนก็ มีสื่อโซเชียลอยู่ในมือพวก Facebook พวกอะไรเนี่ย ก็สามารถโพสต์หางานได้ ทุกคนมีสื่ออยู่ในมือแล้ว นะครับ ก็ลองทำดู ที่ผมอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะ FC เนี่ยแหละ คอยผลักดัน ให้ผม คอยให้กำลังใจผม ส่งงานมาให้ผมอยู่ทำอยู่ตลอด มันเป็นงานปากต่อปากครับ วาล์วเวลน่าจะตั้งมาแล้วมีรอยคราบกาวครับ ส่งมาให้ทำ อาทิตย์ละ2 คัน 3 คัน ส่วนรุ่นพี่ที่ทำรถมือสองอยู่ก็ คอย support ผมอยู่ตลอด เอา O-ring ฝาครอบวาล์ว แล้วก็เอายางครอบใบพัดลมออกมันจะมียาง ชอบมากครับรถเดิมๆทำง่าย ขายน็อตข้างเสื้อ ถอด น็อตล็อกจานโซ่ครับผม อยู่ฝั่งนู้นแหละมันจะขยับไปมามันไม่ได้หรอก เนี่ยครับ วิธีที่ดีที่สุดคือ ให้รื้อรถก่อนครับค่อยประเมินราคาตรวจความเสียหายให้เรียบร้อยก่อน นะครับจะดีที่สุดเลยเพราะว่าไม่ต้องมานั่งทะเลาะกัน นะครับส่วนเจ้าของรถก็ เตรียมงบประมาณไว้ให้พร้อม นะครับ ทำเฉพาะชุดบน มีคนถามผมมาเยอะผมก็บอกว่าให้พี่เตรียมไว้ 3,000 รถบางรุ่นก็อาจจะไม่ถึง เตรียมไว้ประมาณ 3,000 บางคันก็บางรุ่นก็มีทอนบางรุ่นก็อาจจะไม่พอ นะครับ ถ้าเป็นรถที่มีระบบ หล่อเย็นด้วยน้ำมันก็ค่าใช้จ่ายก็อาจจะสูงอีก พวกซีลปั๊มหมอกปั๊มน้ำก็จะเป็นต้องเปลี่ยนวาล์วน้ำนะครับไม่ใช่ว่าเราจะคว้านแต่ลูกสูบเปลี่ยนแต่ลูกสูบ ผมกินไม่เปลี่ยนทากาวเอาอันนั้นก็ได้ครับ ค่าใช้จ่ายก็จะถูกลง แต่มันก็ไม่ใช่ตัวตนของผมครับ ตัวตนของผมคือทำให้ดีแล้วก็ทำให้จบไปเลย ไม่ต้องมาเจอกันบ่อยๆ ไม่ได้อยากเห็นหน้าบ่อยขนาดนั้นครับไม่ใช่บ่าวสาว อยากทำให้ใช้ทีเดียวเป็นปี2 ปีกลับมา service อย่างอื่น โดยที่ว่าไม่ต้องมา service อาการเดิมๆ รหัสอะไรรหัสเครื่องยนต์รถรุ่นนี้คือรหัส KZL นะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว แก้สถานการณ์ยังไงเนี่ย มาแล้ว น่าจะหลวมจัดอยู่แล้วล่ะครับไม่พ้นหรอกครับ เพราะว่า ถ้าทรายเข้าได้นี่ไม่ต้องพูดถึงรหัสอะไรเครื่องยนต์รุ่นนี้จะเป็น KZL นะ เครื่องตัวเดียวกับ Zoomer X ตัวแรกเลย ดูที่ว่ารถเคยซ่อมมาอย่าง เคยซ่อมมาแล้ว รอยทากาวมาแล้ว ปากแหวนนี่ ห่างกันยิบ หลวมจัดครับ หาแสงก่อน นี่ครับ scoopy สตาร์ทติดยาก เดินเบาไม่นิ่งนะครับ ขับแล้วไม่มีกำลังนะครับเกิดจากนี่แหละ แหวนหลวมจัดนะครับปอกไม่เท่าไหร่ส่วนมากจะแหวน นะครับ วิธีแก้ก็คือต้องซื้อลูกซื้อแหวนใหม่แล้วก็เอาไปคว้านนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปตรวจชุดข้างกันต่อ นะครับ ดูซิว่าอะไรที่มันรั่วซึม ครับชุดนี้ เดี๋ยวเรียกเจ้าของรถมาคุย ว่า จำกัดเรื่องงบประมาณไหม นะครับ เดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วต้องมาทะเลาะกันอีก หลักๆก็คือมีประเก็นเสื้อประเก็นฝาสลักลูกสูบ นะครับวาล์วไอดีไอเสีย ซีลยางหมวกวาล์วพวกกรองอากาศ ไส้กรองอากาศนะครับ แต่อันนี้จะตรวจเช็คอาการชุดข้างรั่วซึมด้วย คันนี้หูยึดเครื่องยนต์หักด้วยนะ ซ่อมรถ ฟิตเครื่องไม่ใช่ว่าจะฟิตเครื่องอย่างเดียวไม่ใช่ว่าจะคว้าน ลูกสูบเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนอย่างเดียว มันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่จำเป็นต้องเปลี่ยน ครับเห็นไหม ชุดข้างรั่วซึมบานเลย รั่วซึมเยอะคันเนี้ย สวัสดีครับ เจอกันตอนที่2นะครับ อยู่กับ Honda Scoopy i ไฟเลี้ยวบังลมนะครับคันที่เครื่องหลวมจัดนะครับ สตาร์ทติดยากเดินเบาไม่นิ่งนะครับเนี่ย ผมไปทำอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยครับมีเปลี่ยนอะไรบ้างเดี๋ยวมาไล่เรียงรายละเอียดให้ดูนะครับคันนี้ทำแบบประหยัดนะครับแต่ได้ลูกสูบแท้ นะครับ ราคาผมไม่พูดถึงนะครับราคาไม่พูดถึง ปล่อยให้เป็นเรื่องระหว่างผมกับลูกค้านะครับนี่ เปลี่ยนวาล์วไอดีใหม่ทั้งสองวาล์วไอดีหนึ่งตัว วาล์วไอเสียหนึ่งตัวนะครับนี่ใหม่ นะครับแล้วก็ ลูกสูบแหวนหนึ่งชุดนะครับลูกสูบแหวนหนึ่งชุด KZL นะครับ KZL แหวนนี่ใช้กับ KWW ได้นะครับ KZL นะครับ ไซส์25นะครับผม แล้วก็ นี่ครับอะไรที่ผมเปลี่ยนให้นะครับ สกูปปี้หลวมจัดนะครับฟิตเครื่องแบบประหยัดนะครับมีวาล์วไอดีไอเสีย2ตัว นะครับแล้วก็ลูกสูบแหวนแท้นะครับ สลักลูกสูบ1ตัวนะครับ ประเก็นเสื้อประเก็นฝานะครับ อันนี้ยางต่อกองนะครับจำเป็นต้องเปลี่ยนเลยของเก่ามันเสื่อมสภาพ นะครับแล้วตรงนี้มันหลวม ตรงนี้หลวมแล้วทำให้ทรายเข้าเครื่องยนต์หลวมจัดนะครับ นี่แล้วก็โอลิงฝาครอบวาล์วนะครับ ใส่ อันนี้คือเบิกไส้กรองอากาศใหม่มาด้วยนะครับแล้วก็นี่ ครับ ลูกสูบไปคว้านมาใหม่แล้วนะครับคว้านมาใหม่แล้วนะครับจัดการโดย ช่างหมีโรงคว้านพระประแดงนะครับ แล้วก็ อันนี้คืออะไหล่ชุดลูกสูบแหวนนะครับ แล้วก็จะดูอะไหล่ชุดข้างนะครับ อะไหล่ชุดข้างอันนี้ก็จะเป็นเฟือง ต่อไดสตาร์ทนะครับหรือว่าชื่อเล่นก็คือ เฟืองสตาร์ทหรือเฟืองช่วยสตาร์ทนะครับคลิกเก่ากับ Scoopy ใช้ตัวเดียวกันอันนี้ใช้เป็นของ ยี่ห้อนี้นะครับ DKK นะครับ ถ้าจะซื้อของแท้ไม่ไหวครับประมาณตัวหนึ่งก็เกือบพันนะครับของแท้หรือพันกว่าบาทนะครับ นี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปลอกครอบ ล้อปรับสายพานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ซีลข้างข้อฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็น O-ring ฝาครอบเป็น ลูกยางฝาครอบ ลูกยางฝาครอบไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็น O-ring ล้อปรับสายพานนะครับจะมี2รหัส อีกรหัสหนึ่งใช้ GR1 นะครับเสียงดังนะครับ วันนี้เขาเล่นสงกรานต์พระประแดงกัน นะครับอันนี้จะเป็นซีลล้อปรับสายพานนะครับ เนี่ยครับ อะไรที่ผมจัดเตรียมไว้แล้วก็ถ้าไม่เล่นน้ำสงกรานต์พระประแดงก็น่าจะ ได้ประกอบอะครับคืนนี้ โชคร้ายมากเลยเจ้าของรถ นะครับแฟนเจ้าของรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ ช็อตหนักเลยลูกค้าบอก นะครับดีลูกค้าที่ยังเตรียมไว้เผื่อให้ผมเบิกซื้ออะไรอยู่นะครับอันนี้ชุดบนชุดนี้เราก็ล้างทำความสะอาดไว้แล้ว ชุดหัวเหลือชุดข้างครับ ชุดข้างรั่วซึมประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดประกอบชุดหัวเสร็จก่อนแล้วค่อยจะมาล้างชุดข้าง แล้วค่อยจะมาประกอบใหม่นะครับพวกประเก็นแท้งพวกซีลยางนะครับผมก็ได้ซื้อมาหมดแล้วพวกเม็ดชามเม็ด แล้วก็ กิ๊บล็อกชามสไลด์ยังไม่ได้ซื้อนะครับแล้วก็ประเก็นฝาแท้งนี่ซื้อแล้วน่าจะขาดอะไรนะ บูทชามแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับเนี่ย ประมาณนี้ผมไม่ได้ทำวิดีโอประกอบให้ดูนะครับผมแค่มาไล่เรียงรายละเอียด ให้ดูว่า Scoopy ไฟเลี้ยวบังลมคันเนี้ยที่เครื่องยนต์หลวมจัดนะครับ เวลาเราซ่อมบำรุงเวลาเราเปลี่ยนอะไรเวลาเรา service เนี่ยมันควรที่จะเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับชุดบน นะครับพวกสปริงวาล์วนะครับ สปริงวาล์วไม่ได้เปลี่ยนนะครับ กระเดื่องวาล์วไม่ได้เปลี่ยนลูกปืนแคมไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกิดความเสียหายเลย นะครับบ่าวาล์วก็ไม่สึกบ่าวาล์วก็ไม่ทรุดนะครับเปลี่ยนแค่ใบวาล์วไอดีไอเสีย นะครับนี่อะไรที่เปลี่ยนออกก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ ประหยัด นะครับ งบประหยัดแต่ ได้อะไหล่แท้ แน่นอนนะครับ ฝากเป็นทางเลือกให้พี่ๆเพื่อนๆ FC ด้วยนะครับ ใครที่อยู่พระประแดง พระสมุทรเจดีย์นะครับ กรุงเทพปริมณฑลหลายคนก็เอาใส่ท้ายรถกระบะมาให้ผมซ่อมนะครับ1อาทิตย์2อาทิตย์15วันเป็นเดือนก็แล้วแต่นะครับ ลูกค้ารีบไม่รีบ นะครับ ผมก็ทำทั้งงานเก่างานใหม่ปะปนกันไป นะครับ ไม่อย่างนั้นธุรกิจเราก็จะอยู่ไม่ได้นะครับ เราจะทำแต่รถ FC ก็ไม่ได้ หรือ จะทำแต่งานนัดก็ไม่ได้ มันก็ต้องมีโฉบเขาเรียกอะไรนะโฉบเฉี่ยวกันบ้างจ็อบหน้าร้านบ้างจ็อบด่วนบ้างนะครับ แล้วก็ทำงานซ่อมประจำด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็จ็อบรถพ่อค้าด้วยนะครับ แต่ผมก็แกล้งพี่ๆเพื่อนๆทุกคนแล้วก่อนที่จะรับซ่อม นะครับ ว่าเร่งรีบผมไม่รับทำนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่เขาเล่นน้ำกัน คนยังออกมาไม่เยอะนะ ตอนนี้แค่ประมาณบ่ายโมง เดี๋ยว
เขาวงด้วย
นี่ในซอยสุขสวัสดิ์84นะ ถ้าถนนสุขสวัสดิ์พระสมุทรเจดีย์พระประแดงเนี่ยคนน่าจะเยอะกว่านี้ นะครับคนเริ่มออกมาเล่นน้ำกันแล้ว